ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คลิปวิดีโอ อี พี ที่หกกับครูมิกกี้ Expert Body Hero นั่นเองครับว่าด้วยเรื่องของการมีสุขภาพที่แข็งแรงและกะ ห่างไกลโรคโอเคบอครับ สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนนะครับ เขามามื้อนี้ผมสิเว้าในเรื่องหัวข้อของ อาหาร การกิน มันมีอยู่ หัวข้อหลักๆก็คือมีการนอน การออกกำลังกาย การกินอาหารเอ่อสิ่งที่เป็นหลักการบริหารอารมณ์ครับ แต่ว่ามื้อนี้สิอ่า ให้ความรู้ในเรื่องของเรื่องของ อาหารอืมอาหารนะครับ อาหารแล้วก็ตามโดยการนอน นอนแล้วก็การออกกำลังกาย ในหลักแห่งความจริงเลยไอ้เรื่องที่สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักแล้วก็รู้สึกว่าเฮ็ดยากที่สุดเลยเฮ็ดเท่าใดก็บ่ประสบความสำเร็จ ฟัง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 ก่อนมาฟังทางนี้ก่อน <laughs> เหตุผลเลยเหตุผลอันดับแรกก็คือการที่คุณน่ะ บ่ควบคุมอาหาร อืมมันจึงเป็นไปได้ยากมากที่คนที่ต้องการดูแลน้ำหนักของเจ้าของและบ่ควบคุมอาหาร กินสเปะสปะ กินดะ กินดาดดื่น กินแบบบ่ฟังเสียงฟ้าฝน กินแบบบ่ฟังเสียงตัวเอง <laughs> มันต้องฟังเสียงเจ้าของเอง ฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงร่างกายนะอันนั้นคืออาหารการกิน หิวคุณต้องกิน เออหิวคือต้องกิน อิ่มแล้วต้องหยุด อย่าฝืน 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 นี่คือหลักการข้อแรก เดี๋ยวผมสิมาลง detail ข้อที่สองก็คือการนอน การนอนเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด แต่ว่ามีคนเฮ็ดยากที่สุด คุณเป็นบ่ผมก็เป็นคือกัน เป็นคนที่นอนยาก <laughs> นอนยากขนาดกว่าจะหลับประมาณนั้น แล้วแก้ไขวิธีใดเดี๋ยวสิมาบอกในรายละเอียด เออ คลิปนี้สิให้ความรู้สามอย่างคืออย่างที่สามคือการออกกำลังกาย มันขาดบ่ได้ครับ คนที่ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงต้องมีการออกกำลังกาย ต้องมีการขยับเขยื้อนอืม เล่นกีฬาหรืออิหยังก็ได้ที่มันเฮ็ดให้ร่างกายเฮาขยับเขยื้อนในแต่ละเช้าโอเคบ่ อันดับแรกเลยการควบคุมอาหารครับ ข้อที่หนึ่งคือการควบคุมอาหารของคุณนะ คุณกินอาหารประเภทใดสังเกตจากของก่อนว่าสังเกตตัวคุณเองก่อนว่า การกินอาหารของคุณนะคุณกินอาหารประเภทใดอยู่ตอนนี้ ประเภทที่มีน้ำตาลหลาย คาร์โบไฮเดรตหลาย โปรตีนน้อย ไขมันน้อยมื้อนี้เฮาเฮาต้องเบิ่งใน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  checklist ครับ เอ่อบางท่านก็สิใช้คำว่ากินอาหารให้แต่กินอาหารครบห้าหมู่ ผมอยากถามว่าอาหารครบห้าหมู่ของคุณน่ะมันคือหยัง <laughs> <laughs> เออ ทุกคนก็กินอาหารครบห้าหมู่มาคือกันที่ร่างกายคือจังอ่อนแอคือจังอ่าเจ็บไข้ได้ป่วยดูมันเกิดจากหยังมันเกิดจากหยังอ่าเฮาต้องมาเบิ่งและอาหารที่เจ้ากินเข้าไปห้าหมู่มันมีหยังแหน่ <laughs> เออ สิ่งนี้เฮ็ดให้ผมกระจ่างคือในตอนที่ผมเข้ามาเล่นฟิตเนสได้ประมาณสองปีเต็มๆแต่สามเดือนสุดท้ายมันเห็นผลลัพธ์เพราะว่าความสม่ำเสมออันนี้ก็ แม่นความสม่ำเสมอความมีนิสัยที่มักเฮ็ดให้เป็นอัตโนมัติเฮ็ดประจำเออเฮ็ดประจำเฮ็ดให้มันเคยชินนั่นเองครับการกินอาหารก็คือการเฮาต้องควบคุมมันว่าโอ้มื้อนี้สิบ่กินสิ่งที่ อาหารที่มีรสหวานจนเกินไปเอออีหยังที่มันผสมน้ำตาลโตโตเติร์ดเติร์ดอิหยังก็ยามันน่ะนะที่มันมีความหวานมากมาย ให้เฮาลดซะ ให้คุณน่ะลด ถ้าอย่างหนึ่งเลยอย่างแรกถ้าคุณต้องการควบคุมดูแลน้ำหนักอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต <laughs> เยอะ มีอย่างในคาร์โบไฮเดรตมันมีหลายอย่างอยู่ได้ เออในหลักการในหลักการตัวนี้หลักการหรืออาจจะเป็นหลักผมก็ได้ อืมหลักการมันมีแต่ว่าเอามาลงมือเฮ็ดแล้วบางเทื่อมันก็เป็นขยะความคิดของเขาคือกันมันเอามาใส่แล้วมันก็บ่เกิดผลลัพธ์ไง เออเฮาก็ต้องลองลองหาหลักฐานมา support มึงว่ามัน จริงแม่นที่เขาบอกมาบ่เฮามาลองเห็นว่าแม่นเชื่อเขาบอกมาแล้วก็เชื่ออย่างที่สองคือการนอนนะการนอนนะ การนอนนี่มันสำคัญแบบใดคนเฮาสมัยก่อนเนาะ เว้าถึงสมัยบ่เว้าถึงย้อนไปก็ได้ย้อนไปจัก แปดพัน หรือหมื่นหรือแสนปีที่แล้วอ่ะ <laughs> มนุษย์น่ะออกล่าสัตว์นะครับออกล่าสัตว์ ค่ำมาเขาต้องนอนแหละครับยามเขาหิวเขาจังออกไปล่าสัตว์ ออกไปล่าสัตว์มากินก็เฮ็ดให้เกิดความกังวลความกลัวเขาสัตว์สิล่าเขาคืนคือกันล่ะแต่ว่าเขาบ่ได้เอาอาหารมา กักตุนบ่ได้มีตู้เย็นแช่นู่นนั่นนี่เนาะคิดไปเอาแค่ แปดพัน ปีก็พอแล้วแต่พุทธศาสนาเห็นอยู่ สองพัน กว่าปีเนาะแต่บางคนยุคยุคโบราณ <laughs> ยุคไดโนเสาร์บ่ก็ว่าได้ไดโนเสาร์ยังเป็นล้านปีเนาะเออ ก็ นั่นแหละครับคือค่ำมานี่เฮาต้องนอนแหละเพราะว่าตะเวนมันขึ้นมันขึ้นยามเช้าเฮาต้องตื่นแม่นบ่อ่ายามค่ำมาเมื่อตะเวนส่องตะเวนหายลับจากไปคนเฮามันสิเกิดการง่วงเหงาหานอนเออนี่คือคือคือธรรมชาติอย่างหนึ่งอย่างที่สองนะครับให้มองแสงอาทิตย์เป็นหลักที่นี่สมัยสมือเด้เมืองโทรศัพท์เมืองน่ะแสงแสงสีฟ้ามันเฮ็ดให้คนบ่อยากนอนเออการนอนที่ดีที่สุดคือก่อนนอนน่ะคุณต้อง บอกเจ้าของว่าต้องนอนจักทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มอย่าให้ดึกเกินไปเดี๋ยวสิเป็นเวลาของวันใหม่เฮ็ดจังได๋สินอนหลับ วิธีแก้ไขคือออกมายืนตากแดดเพื่อจูนจูน แสงให้แสงมันพามาที่กระหม่อมเฮานี่ครับถอดรองเท้านำ เออให้เฮาถอดรองเท้าเหยียบหญ้าเหยียบพื้นดินพื้นปูนอิหยังก็ได้ว่าเพิ่นว่าอาจารย์ผมเราก็บอกว่าเอาไปแช่ในสักโครกก็ได้ <laughs> เออมันได้คือกันว่าซั่นว่าจักว่าเพิ่นว่ามาลองเฮ็ดเบิ่งครับแล้วก็อย่างที่สามคือการออกกำลังกาย ตัวนี้มันเป็นความเชื่ออยู่ผมก็เคยเชื่อมาแต่ผมเฮ็ดบ่บ่ประสบความสำเร็จจักเทื่อดอก แต่ว่าตอนนี้เริ่มประสบความสำเร็จแล้วถึงมาเว้าได้ไงก็เฮ็ดมาสม่ำเสมอสามร้อยหกสิบห้ามื้อบวกไปก็สิตกประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยมื้อนี่ได้ซ้ำนี่แต่เอ่อตอนนี้อายุสี่สิบห้าแล้วครับก็ยังมีเวลาอีกอยู่ประมาณเป้าหมายอายุร้อยปีก็สิใช้เวลาอีกประมาณห้าสิบห้าปี <laughs> ยิ้วอ่ามันต้องมีเป้าหมายได้ล่ะเฮาเฮาต้องบอกว่าเฮาอยู่เกินร้อยติล่ะเออเพื่อที่เฮาสิมองหาสิ่งที่มาเฮ็ด มาเฮ็ดมาบอกมาเพิ่มผลลัพธ์ให้เฮานี่ มีกำลังใจที่สิ สร้าง ร่างกายเจ้าของให้มันอยู่ในทางดีตลอดให้มันแบบแข็งแรงเซลล์ที่มันแก่เฒ่าแล้วก็มันตายไปเฮาเอาเซลล์ใหม่ขึ้นมาผลัดเปลี่ยนเฮามันมีหลายวิธีการอืมคนส่วนมากแล้วสิคิด คิดหลายกว่าเฮ็ดนะครับคิดแล้วก็เว้าแล้วก็ เอ่อวิจัยไปละความคิดของผู้นั้นผู้นี้เข้ามาแทรกแซงก็เฮ็ดให้เออแม่นคือมึงว่าเออแม่นคือมึงว่าไอ้คนที่บอกนั่นก็บ่ได้ว่า ดีเลิศประเสริฐศรีนะแบบว่าคือเขาบ่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเขามาให้คำแนะนำสมมุติว่าคนที่ยังป่วยอยู่แล้วมาแนะนำให้คุณหายป่วยคุณสิเชื่อเขาแบบใดหายาหานั่นหานี่มาให้คุณคุณสิเชื่อเขาบ่ในกระทั่งที่โตเขาเองก็ยังป่วยอยู่นะ <laughs> เออเนี่ยล่ะหลักคิดก็สรุปให้ครับมีอยู่สามอย่างนะครับคือการควบคุมดูแลอาหารลดละเลิกได้เออมันบ่ตายหรอกครับอดข้าวถ้าอดน้ำอดลมหายใจนั่นตายอันนี้ตายลมหายใจอดน้ำอยู่ได้หลายมื้อแต่ขาดลมอากาศหายใจนี่อยู่บ่ได้ดนครับบ่ได้หลายนาที <laughs> แค่นั้นเองครับนั่นฉะนั้นล่ะเรื่องอาหารแค่หิวเนี่ยมันบ่เฮ็ดให้หิวตายหรอกแต่เฮาต้องเอ่อคุณต้องควบคุมการกินของคุณเข้าไปก่อนอันดับแรกอินพุตนี่ใส่แบบใดนั่นนะ เออกินแบบเก่าๆที่อยากลดน้ำหนักจังซั่นจังซี่ไปซัดนู่นนั่นนี่ครับไปเรียนรู้เรื่องการกินมาเดี๋ยวผมสิไปลง detail อีกใหม่คลิปวิดีโอมื้อนี้สิยาวแน่แล้วก็สรุปอย่างที่สองก็คือการนอน เออคันนอนบ่หลับมาเฮ็ดคือผมนี่มาจูนตัวเองกับแสงแดดกับธรรมชาติเออจูนตัวเองกับแสงแดดกับธรรมชาติที่มัน ช่วยเราได้เออชีวิตมนุษย์มันต้องคู่กับธรรมชาติคู่กันมาสัมพันธ์กันนั่นแหละครับอย่างที่สามก็คือฝืนเจ้าของแหน่จักหน่อยก็คือลุกขึ้นมาออกกำลังกายซะ เอออาจสินิดอาจสิน้อยตามสภาพการตามสภาพการถ้าสูงวัยเนี่ยเฮาก็ย่างแกงขอแกงแขนไปวัยรุ่นเนี่ยก็วิ่งยกเวทเทรนเนอร์โยคะมีวิธีต่างมากมายนะครับว่ายน้ำเล่นปิงปองเล่นฟุตบอลแล้วแต่แต่ศรัทธาแล้วแต่เฮาถนัดเลยครับเออสำหรับผมมื้อนี้ครูมิกกี้กับมีความรู้สามรายการนี่หลักๆไปใส่ได้ผลแน่นอนถ้าเฮ็ดบ่ได้ผลเฮ็ดจังไดดีวะมาคอมเมนต์ให้ฟังแหน่ว่าผมเฮ็ดจังซั่นจังซี่ล่ะบ่โอเคเลยครับครู <laughs> เอาตามนี้ก็พอเออเอาตามนี้โอเคให้ไปลอง ฝึก ฝืน เฮ็ดคือว่าอย่าตามใจปากเด้มันสิเป็นหมูครับตามใจปากถ้ากินสิ่งที่มีประโยชน์มันบ่เป็นหรอกครับอืมโอเค อ่าเฮาเป็นคนยุคใหม่เอ่อคุณเป็นคนยุคใหม่เป็นคนที่หุ่น fit firm เป็นซุปเปอร์แมนอยากได้หุ่นแบบใดคิดเอาแบบนั้นเว้าแบบนั้นคิดถึงมันบ่อยๆแล้วก็ลงมือเฮ็ดซะควบคุมอาหารแล้วก็นอนให้ตรงเวลาแล้วก็ออกกำลังกายบริหารอารมณ์แค่นี้เองครูมิกกี้ บอดี้ฮีโร่ expert ในเรื่องของสุขภาพร่างกายแบบบานๆอยากเป็นซูเปอร์แมนอยากเปลี่ยนแปลงร่างกายอยากลดน้ำหนักอยากลดพุง แบบออร์แกนิก ทัก inbox เฮาอาจสิได้บอกกันโตต่อโตความรู้มื้อนี้ก็ได้มาฟรีๆครับก็มาแชร์ให้ฟรีๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เอาไปใส่มึงอย่าไปโทษนั่นโทษนี่อย่าไปโทษอาหารอย่าไปโทษ สิ่งแวดล้อมทั้งหลายโทษตัวเจ้าของที่บ่ มันดูแลเอาใจใส่ตัวเองครับสำหรับสุดท้ายนี้ผมกับเป็นกำลังใจให้คุณเสมอครับคู่มิกกี้ฮีโร่บอดี้สวัสดีครับ